สวัสดีค่ะ วันนี้มาทานข้าวกันนะคะ วันนี้มีกับข้าวก็คือวันนี้ทำน้ำพริกกะปิค่ะ นี่เลยค่ะ มาทานด้วยกันเลยนะคะ ตามด้วยข้าวเหนียวเปียกลำไยค่ะ เพื่อนๆมาทานด้วยกันเลยนะคะ เพื่อนๆทานกันหรือยังคะ ทำตั้งแต่เช้าแล้วอะค่ะ น้ำพริกกะปิ อร่อยมากๆเลย มาทานด้วยกันค่ะ มีชะอมค่ะ วันนี้อากาศร้อนมากๆเลย ต้องเปิดแอร์เลยค่ะ ตั้งแต่เช้าละ เพื่อนๆทานข้าวกันหรือยังเอ่ย เมื่อเช้าไปไร่มา ไปเก็บผักดิบมา เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ข้าวนี้เอาน้ำพริกกะปิลงไปคลุกนะคะ คลุกเลย คลุกให้เข้ากัน อร่อยค่ะอย่างนี้ ถ้าไม่จัดก็เติมเอาทีหลังเอานะคะ น้ำพริกกะปินี้ วันนี้จะใช้วิธีแบบ ตำนะคะไม่เอาไปปั่น แล้วก็กะปิก็เอามาจี่ก่อนนะคะ ห่อด้วยใบตองแล้วลงกระทะจี่เอา แล้วจะหอมมากๆรสชาติเข้มข้นมากเลย เนี่ยค่ะ
โทษทีที่ช่วยมากกว่านี้ไม่ได้
แบบนี้เลยค่ะ ผักเยอะแยะเลย ทอดเมื่อกี้นี้ เนี่ยค่ะ ผักต้ม นะคะเยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกด กระดิ่งกด Subscribe ให้กันนะคะ ทอดสักเกียมเลย ปลาทูเนี่ยค่ะ เช้านี้ฟังข่าวแล้วตกใจเลยเนาะ โควิดไม่ลดเลยนะคะ คนตายก็นิวไฮอีกแล้ว เพื่อนๆก็ระวังนิดนึงละกันเวลาจะไปไหนนะคะ ย้ำเตือนกันทุกวันเลยอะค่ะ ไม่รู้จะระวังยังไงบางครั้งมันก็จำเป็นต้องไปนะคะ แต่ก็ ยกกาดสูงๆนะคะ คือไม่จำเป็นอยากไม่เข้าใกล้ใครเลยนะคะแล้วก็ จับต้องอะไรก็แล้วแต่นี้ต้องรีบฉีดแอลกอฮอล์เลยก่อนเลยนะคะ กลับมาบ้านก็รีบอาบน้ำ ปลาทูนี่ซื้อมา2 วันละ นะคะ แต่จริงๆวันนี้ก็ยังไม่อยากทำเท่าไหร่เพราะว่ากับข้าวมันก็ยังพอมีแต่ทีนี้ว่า ปลาทูมันก็ทิ้งไว้หลายวันมันก็ไม่ดีเนาะ ก็เลยทำขึ้นมาแต่ก็กินได้หลายวันนะคะ น้ำพริกกะปิทำเยอะเลย ทานชะอมกันค่ะเพื่อนๆ ในไร่ปลูกชะอมไว้เยอะเลย เมื่อเช้าไปเก็บมาได้เยอะแยะ กินไม่หมดก็ไปแบ่งปันชาวบ้านนะคะ ข้างๆบ้านค่ะ เนี่ยมะเขือลูกใหญ่ๆ นี่เลยค่ะ กินผักเยอะๆดีแล้วค่ะ เนี่ยต้องมีลูกโดดด้วยนะคะ อร่อยมากๆเลย ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยนะคะ เพื่อนๆดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงโควิด ป่วยไม่ได้นะคะ ไปโรงพยาบาลก็ลำบากนะคะ เพื่อนๆ พยายามอย่าป่วยนะคะ เริ่มอิ่มละ มะเขือพวงค่ะ ผักทุกอย่างนี้ไม่ต้องซื้อเลยนะคะ เก็บมาจากไร่หมดเลย กินผักเยอะๆดีแล้วค่ะ เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ มาเลย
อร่อยมากๆเลยค่ะ จะหมดละ
ตบท้ายด้วยข้าวเหนียวเปียกลำไยเลยค่ะ เพื่อนๆมาทานด้วยกันเลย มาทานด้วยกันแล้ว อร่อยมากเลย ข้าวเหนียวนี้ใส่ ดอกอัญชันนะคะ ช่วงนี้ลำไยออกเยอะนะคะ เราก็มาดัดแปลงทำเป็น ข้าวเหนียวลำไย วันนี้เท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณมากและสวัสดีค่ะ